สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะปุ้ยอยู่ที่วัดนาริตะค่ะนะคะ ก็มาด้วยเสียงแหบๆหน่อยนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยกำลังพาทุกท่านนะคะ เดินเที่ยวกันนะ ก็ จริงๆทริปนี้เนี่ยได้มีโอกาสนะคะ เป็นตัวแทนนะคะของสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนครราชสีมานะคะ แล้วก็มาที่ ได้เดินทางมาแลกเปลี่ยนนะคะกับชมรมโคราชนาฏศิลป์ไทยนะคะ และโรงบ้านนาฏศิลป์ไทยนะคะ ก็ได้ทุกวันนี้ทุกท่านได้ไปแลกเปลี่ยนเมื่อวานเนาะแล้วก็เดินทางกลับแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยก็เลยได้มีเวลาเนาะจาก สนามบินนาริตะค่ะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลย ก็คือเป็นแบบที่เที่ยวที่สามารถเดินเที่ยวได้นะคะ โดยที่จริงๆถามว่าการเที่ยวแบบเนี้ย มันโอเคไหมอะไรเงี้ย โอเคในระดับหนึ่งหมายความว่าต้องกล้าเดินทางนะ ต้องเป็นคนที่กล้าเดินทาง แล้วก็จะต้องมีแบบว่าความ เก่งอ่ะ ก็เก่ง ต้องเก่งนิดนึงอ่ะ ก็คือต้องกล้า เพราะว่าในญี่ปุ่นนะคะ ภาษาอังกฤษก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าจะน้อยมากนะคะ ตอนนี้ปุ้ยก็อยู่ที่บริเวณของวัดนาริตะนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ เพราะว่าที่นี่เองปุ้ยก็ คือมา2รอบแล้วนะ ปุ้ยไม่ได้มาค่ะ อันนี้ปุ้ยมาแล้ว ปุ้ยเคยมาแล้ว ตอนช่วงครั้งที่แบบว่ามาเที่ยวกับลูกทัวร์นะคะ ที่พี่เขาอะค่ะ พักอยู่แถวนาริตะเนาะ ตรงนี้เป็นวัดเก่าแก่เนาะ ตั้งแต่สมัยเอโดะนะคะ นานมากนะคะ ก็เขาบอกในวัดนาริตะค่ะ จะมีแบบว่า เป็นสวนสาธารณะด้วยนะคะ ใครที่เคยมาหรือเคยมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ค่อยได้เห็นได้อะไรอย่างเงี้ย ลองมาดูนะคะ เพราะว่าอย่างถ้านั่งรถอะเนี่ย จากด้านหลังปุ้ยอาจจะเป็นสวนสาธารณะนะคะ ที่วัดนาริตะซานค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยู่ที่ไหนกัน สวัสดีมาหน่อย นะคะ คือ เที่ยวง่ายนะคะ เที่ยวง่ายนะคะ ก็สามารถซื้อตั๋วเครื่องบินเนาะ จองที่ยิ้มละไมทราเวลได้นะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้ปุ้ยด้วยนะคะ กด See First ให้ด้วยนะคะ นะ ก็จะเป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ทางยิ้มละไมทราเวลนะคะ เราก็มาแบ่งปันเนาะในเรื่องราวที่เรา ได้เดินทางได้ไปสัมผัสนะคะ ก็มาพูดคุยกันนะคะ ก็ วัดนาริตะซังนะคะ เขาจริงๆตรงนี้เนี่ย คือมา2รอบละ ปุ้ยไม่ได้ อันนี้ปุ้ยมา2รอบละ อันนี้ปุ้ยพาดูโซนที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะไม่มีโอกาสได้มา เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าเขามาเนี่ยเขาก็จะมากันแค่ตรงบริเวณที่เป็นไหว้พระนะคะ เพราะว่าไกด์ก็จะบอกให้ไปแค่ตรงนั้น แล้วก็ด้วยเวลาเนาะ ถ้ามากับทัวร์ดีอีกแบบนึง มาเองก็ดีอีกแบบนึงนะคะ แต่ก็มีความเสี่ยงที่แบบว่าเสี่ยงยังไง เสี่ยงหมายความว่าเสี่ยงตกรถ เสี่ยงแบบ คือเสี่ยงเองอะแต่ว่าถ้ามีมากับบริษัททัวร์เขาก็จะมีกำหนดระยะเวลาให้นะคะ อย่างกำหนดระยะเวลายังไง สวัสดีค่ะคุณรัตนา สวยไหมสวยเนาะอันนี้ที่นาริตะนะคะเมืองนาริตะนะคะจังหวัดชิบะนะคะอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะก็ตอนนี้ปุ้ยก็พาเดินชมในส่วนที่คิดว่าหลายๆคนน่าจะไม่เคยมานะคะคือถ้าก่อนหน้านี้ จะมีพาลูกทัวร์มาเนาะแต่ว่าด้วยเวลาค่ะมันไม่ได้เยอะนะคะก็จะไม่ได้เห็นแบบนี้บรรยากาศแบบนี้เนี่ยอันนี้คือถ้ามาเที่ยวเองก็จะมีเวลาค่อนข้างเยอะแต่ว่าความเสี่ยงในการที่จะแบบว่า จะต้องดูด้วยว่าที่พักอยู่ที่ไหนอย่างปุ้ยเนี่ยปุ้ยอยู่ที่คามาตะนะคะคามาตะนี่ก็จะอยู่ไกลจากที่นี่ประมาณชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงกว่าๆไกลไหมไกลไหมคะ ไกลไหมชั่วโมงกว่าๆคิดว่าไกลไหมคะขอบคุณหัวใจรัวๆขอบคุณการแชร์การแบ่งปันด้วยนะคะนะก็ปุ้ยอยู่ที่คามาตะปุ้ยพักที่คามาตะแล้วอยู่ที่เนี่ยคือนาริตะใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะทีนี้การเดินทางชั่วโมงกว่าๆถ้าเราเป็นคนไทยอ่ะสำหรับปุ้ยเองเนาะด้วยความรู้สึกของเราเองอ่ะสวัสดีนะคะรู้สึกว่ามันไกลไหมถ้าจากนาริตะเนี่ยไปที่คามาตะไกลไหมคะ1 ชั่วโมงกว่าๆปุ้ยว่าไกลสำหรับคนไทยเราจะรู้สึกว่าไกลมากแต่ว่าปุ้ยจะบอกว่าเชื่อไหมว่าคนญี่ปุ่นนะคะ1 ชั่วโมงของเขาอ่ะมันเป็นอะไรที่คือมัน normal อ่ะ คือเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ มันแบบว่าไม่ได้แบบอันนี้เลยอ่ะเดี๋ยวปุ้ยพาเดินไปเรื่อยๆนะคะก็ดูบรรยากาศไปเนาะอยากรู้คืออันเนี้ยปุ้ยพานั่งรถไฟเที่ยวเนาะก็เที่ยวด้วยตัวเองนะเผื่อใครอยากจะมาตามนะก็มาตามได้นะคะจะซื้อตั๋วเครื่องบินอะไรก็ไปซื้อที่ยิ้มละไมได้นะมีบริการคือบางคนก็จะอยากเที่ยวเองไม่ได้อยากแบบว่า มากับทัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถทำได้ตามอัธยาศัยเนาะ คือวัดเนี้ย <coughs> ถ้า ปุ้ยอะต้องเดินทางกลับไปนะโดยสถานีโดยรถไฟนะคะแต่ว่าเวลาที่เดินทางโดยรถไฟอ่ะจริงๆมันก็คล้ายๆกันกับ รถ BTS บ้านเราแล้วก็รถไฟใต้ดินบ้านเรานะคะแต่เพียงแค่ว่า ความแตกต่างเนาะนะคะใครเข้ามาแล้วทักทายปุ้ยมาด้วยนะ ฝากแชร์นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ปุ้ยด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันเนาะนะคะก็ มันคือถ้ามาถึงที่สวยๆแล้วเราก็รู้สึกว่าก็อยากแบ่งปันนะคะก็อยากให้อะไรดีๆเนาะ ส่งพลังดีๆให้ปุ้ยด้วยนะคะเพราะว่าปุ้ยมารอบนี้เนี่ยมาทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนนะคะก็พาคณะน้องๆนะคะมาแสดงซึ่งน้องเก่งมากๆเลยนะคะมาแสดงกับทีมกับไทโกะ festival ที่เมืองคาวาซากิคือยอดเยี่ยมมากนะคะน้องแสดงเก่งมาก การแสดงของไทยเนาะมาที่นี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ปุ้ยก็มากับอาการป่วยนะคะอาการป่วยเสียงที่ได้ยินเนี้ยก็จะเป็นเสียงที่ผิดปกติเนาะใช่ไหมใครเคยได้ยินเสียงปุ้ยที่ฟังปุ้ยบ่อยๆนะแฟนคลับคนไหนฟังปุ้ยบ่อยๆนะคะก็จะรู้ว่าเสียงปุ้ยมันหายไปนะคะตอนนี้วันนี้ปุ้ยก็ได้กินยาแบบยาของญี่ปุ่นด้วยนะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวปุ้ยอาจจะมาบอกว่าเนี่ยที่นี่นอกจากที่เป็นแบบว่าวัดเขาก็จะมาสักการะแล้วอะค่ะเขาก็จะ มาขอพรคือมาขอพรเนี่ยเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นยุคเป็นเอโดะเก่าเป็นเมืองเก่าอะค่ะของญี่ปุ่น ทีนี้ที่จริงๆอะปุ้ยเคยมาแล้วนะแต่ว่าปุ้ยไม่เคยได้แบบ มาเดินบริเวณนี้ค่ะเห็นไหมตรงเนี้ย อ่ะคราวนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีศาสนาพุทธซึ่งมีหลายนิกายมาก คราวนี้สิ่งที่เราจะรู้ว่าที่ไหนเป็นวัดที่ไหนเป็นศาลเจ้านะคะ คือเขามีศาลเจ้าแล้วก็มีวัดนะคะ เนี่ยเห็นไหมกระถางธูปเดี๋ยวปุ้ยให้ดู เวลาเราเข้ามา ถ้าเราเข้ามาแล้วเราเห็นกระถางธูปแบบเนี้ย อันนี้ก็คือเป็นวัดนะคะ นะที่ญี่ปุ่น อยู่ญี่ปุ่นจริงนะ อยู่ที่วัดนาริตะค่ะนะขอบคุณการแชร์การแบ่งปันนะคะ เชิญเพื่อนมาดูเยอะๆนะคะ จะได้เห็นด้วยว่าเห็นการว่าที่นี่เป็นแบบไหนเนาะ ได้แบ่งปันกันนะคะ ใครที่แบบว่าเข้ามาแล้ว ก็ชวนเพื่อนมาด้วยนะ แชร์ให้ปุ้ยด้วยนะคะ เพราะว่าปุ้ยไม่ได้ใช้เครื่องแชร์เนาะใช้มีเครื่องเดียว นะ แล้วก็ทีนี้ ตรงบริเวณเนี่ยค่ะ เวลาที่แบบว่า <coughs> เรามาเนาะก็จะ ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นด้วยอาจจะแบบ ยึกๆนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะมีสวนสาธารณะด้านบน แต่ว่าปุ้ยไม่ได้เดินไป นะคะก็ เขาน่าจะปุ้ยไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คือยังไม่ได้เดินไปอะค่ะ ก็เขาก็ไปเดินเล่นกันนะคะว่ามีบรรยากาศอะไรไปดูไหมล่ะ ถ้าอยากไปดูอยากไปดูไหมถ้าอยากไปดูปุ้ยจะเดินไป อยากไปไหมตอบหน่อย ตรงนี้จะเป็น ประดิษฐานนะคะ องค์พระพุทธรูปนะคะ เวลาเข้ามานะคะ ก็จะมาตรงนี้นะคะ วัดนาริตะสวนเปิ่มจะมีสวนนะคะ เป็นแบบสวน มีพื้นที่เยอะมากนะคะ แต่ว่าจริงๆอะถ้ามาในช่วงที่แบบว่าเป็นแบบหน้าซากุระจะสวยมากๆนะคะ คือจะสวยจริงๆเนี่ยค่ะ ก็จะมีบรรยากาศแบบนี้ โอ้ไม่ตอบเลยว่าถามว่าไปไปไหมอะไรเงี้ยไม่ตอบปุ้ยเลย ไปก็ได้ไปดูเองดีกว่า อันนี้ก็จะแบบว่า คือตรงนี้ที่เราจะไปเนาะก็จะแบบว่ามีพื้นที่ประมาณ 165,000 ตารางเมตรค่ะ เปิดให้คือจะมีชมดอกไม้อะค่ะในฤดูต่างที่แตกต่างกันเนาะเขาจะมีตั้งแต่ดอกบ๊วยดอกซากุระดอกชวนชม แล้วก็ไม้เขียวในฤดูใบไม้ผลิและใบเมเปิลอะค่ะ ก็จะมีเป็นหอ เฮวะ ไดโตนะคะ อันเนี้ยจะเป็นญี่ปุ่นนะเนาะปุ้ยก็เลยเราก็จะแบบว่ามันก็จะไม่ได้คุ้นอะไรเยอะนะ คือเนี่ยอันนี้จะเป็นช่วงฤดู ใบไม้ กำลังผลิเนาะมันเขียวอยู่อะตอนเนี้ย คือ พิพิธภัณฑ์มันจะเป็นพิพิธภัณฑ์งานเขียนนะคะ แผ่นจารึกอักขระ แบบห้องใน